เวลา 17 นาฬิกาวันนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีอำเภอเมืองจันทบุรีจังหวัดจันทบุรีทรงเปิดชมรม To Be Number One และศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One ของวิทยาลัยซึ่งน้อมนำหลักการดำเนินโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางในการจัดกิจกรรมต่างๆให้กับนักเรียนนักศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงและปริญญาตรีเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นการพัฒนานักเรียนนักศึกษาให้กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกตามคำขวัญโครงการที่ว่าเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดกิจกรรมภายในศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One เปิดให้บริการภายใต้แนวคิดปรับทุกข์สร้างสุขแก้ปัญหาพัฒนา EQ คนมีผู้จัดการอาสาสมัครประจำศูนย์ทั้งหมด 15 คนมีสมาชิกมาใช้บริการระหว่างวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาประมาณวันละ 30 คนโดยให้คำปรึกษาเรื่องการเรียนความรักและยาเสพติดมีกิจกรรมพัฒนา EQ กิจกรรมสร้างสุขเช่น Cover Dance ร้องเพลงและเล่นดนตรีกิจกรรมฝึกอาชีพกิจกรรมสร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์กิจกรรมสร้างความสัมพันธ์พี่สอนน้องจากแกนนำในแต่ละสาขาวิชา พร้อมกันนี้ทรงติดตามผลการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดจันทบุรีซึ่งมุ่งพัฒนาโครงการ To Be Number One อย่างต่อเนื่องตลอดเวลา 17 ปีส่งผลให้เด็กและเยาวชนในพื้นที่เกิดค่านิยมที่ถูกต้องเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดมีภูมิคุ้มกันทางจิตใจเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่มีความเชื่อมั่นเกิดความภาคภูมิใจในตนเองรวมทั้งสร้างพัฒนาเครือข่ายชมรมอย่างต่อเนื่องเกิดความเข้มแข็งและยั่งยืนที่ผ่านมามีผลการดำเนินงานดีเด่นอาทิจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัด To Be Number One รักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเพชรปีที่ 1 โอกาสนี้พระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้นจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดจันทบุรีซึ่งเคยติดยาเสพติดแต่ปัจจุบันมีความมุ่งมั่นที่จะเลิกเสพพร้อมกับพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัดจันทบุรีที่ไปเฝ้าเพื่อให้มีแนวทางการจัดการปัญหาอย่างเหมาะสม ทั้งนี้จังหวัดจันทบุรีมีสมาชิก To Be Number One อายุ 6-24 ปีจำนวน 123,705 คนคิดเป็นร้อยละ 96.29 มีชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาชุมชนสถานประกอบการเรือนจำทัณฑสถานสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนและสำนักคุมประพฤติรวม 1,101 ชมรมมีศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One รวม 192 แห่ง จากนั้นทรงเป็นประธานในการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ร่วมกับ To Be Number One Idol จังหวัดจันทบุรีซึ่งสนับสนุนการพัฒนาสมาชิกสู่การเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ในทุกๆปีได้ส่งตัวแทนเข้าร่วมการประกวดระดับภาคจำนวน 9 รุ่น 14 คนระดับประเทศจำนวน 5 รุ่น 5 คนสำหรับประกวดเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol รุ่นที่ 10 ประจำปี 2563 นายณพรกชมนสอนพาเมือง จากวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรี เป็นตัวแทนจังหวัดจันทบุรีเข้าประกวด และได้รับรางวัลชนะเลิศฝ่ายชายอันดับหนึ่งระดับประเทศ